อัดเสียงเจ้าลงไอ้ลงให้พี่น้องเพิ่นฟังคือเก่าเด้อครับ
มันสิมันสิแม่นแนวว่าย่านย่านเขาตัวอีกแล้วเนาะสิว่าอีกนะ
โอ้บ่มีผู้ว่าว่าดอกแก้ตัวแก้ตัวแหมคนเฮาเนาะ
<laughs>
ผู้ใดผู้ใดก็อยากถูกสุคนนั่นล่ะความจริงอ่ะ
ครับ
เพิ่นให้มาจั่งใดเฮาก็เว้าอย่างซั่นเนาะตามเพิ่นมาเนาะ
อืมครับเพราะผมบ่เคยถิ่มนะอาจารย์นี่อาจารย์นี่ผมอันนี้ตามเล่าตลอดผมกัน
ครับก็ อืม อืม
ถูกแต่น้ำเล่านี่ล่ะ
เนี่ยเฮาเคยได้นำ
ถูกเลขกันนะ
เฮาเคยได้นำเพิ่นเฮาก็ศรัทธาเพิ่นธรรมดากับแบ่งปันให้พี่ให้น้องเพิ่น
ครับ นี่ล่ะ ครับครับครับผมอาจารย์เพิ่นก็บอกว่านี่ล่ะแน่นอนเลยชุดเนี่ยเราว่าซั่นว่างวดที่แล้วมันบ่เข้ามันจะเข้างวดเพิ่นว่าคันมันเข้าทุกงวดหลายเราก็บ่สบายแล้วว่าซั่น
เป็นหยังอ่ะ
อาจารย์อยู่พนมเปญพุ่นน่ะ
อยู่พนมเปญ
แล้วก็ส่งครับส่งภาษาเขมรออกมา
ครับผมคันเข้าสู่งวดมันบ่สบายเพราะว่า
จักเพิ่นน่ะเฮ็ดมาเพิ่นว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดมันบ่งวดก็บ่สบายตัวหยังเขมรเขาว่าไปจังซั่น
เออ
ก็เลยเมื่อกี้เราก็ว่าสิบอกอยู่ว่าให้ให้ให้ซื้อขึ้นซื้อบวกเอาผู้เขาซื้อบวกเป็นเขาก็ถูกนี่ล่ะไอ้ห้าเจ็ดนั่น
ครับ
งวดนี้ผมก็ใส่ไปตัวละพันก็ซื้อไปสี่เจ้าก็สี่พันแล้วผมซื้อแต่ข้างล่างเลยผมบ่ได้จับเลยบ่ได้ซื้อข้างบนเลยซื้อแต่ข้างล่างเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหกสามหกแปดนี่นะ
บ่ได้กลับ เจ็ดหนึ่ง
ไอ้ไอ้นั่นก็สิแน่นอนอยู่ตัวเลขไอ้หลานไอ้ที่ว่าอยู่บึงกาฬไหม
อยู่บึงกาฬนี่มันบ่แม่นจั่งซั้นเดะคือจั่งซี้
บ่บ่บ่ได้บ่ได้ตามนะเพราะว่าพวกนั้นก็ว่าศูนย์แปดสามว่าแม่นบ่แล้วก็ไปเน้นแปดสามสามแปดนั่นน่ะ
โอ้ยศูนย์แปดสามตรงๆแต่ว่ามันเว้นมันเว้นหวยออกวันติ
นั่นละนั่นละ
โอ้ยเสียดายคักจังว่า
ผมก็ลืมตาม
คนเจ็บหลายเนี่ย
ผม ซื้อไว้ก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยแล้วก็สองตัวก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยคือกันก็เสียดายอยู่บ่ได้ตามเบิ่งบินเก่าโอ้
อืม คันออกตรงงวดนั่นน่ะ
นี่
คนรวยคัก
กะ เนาะ
คนถูกคักครับ คนซื้อนำหลายอีหลี
ครับ
แล้วบอกตรง
แต่ก็ตัวนี้เน้นเน้นตัวนี้ไว้ล่ะแต่ว่ามันบ่มันบ่โดนเลขอันเนาะไอ้สี่ตัวนี่ผมผมนี่บ่บ่บ่มีดอกตัวไอ้เลขอัน
ยังยังบ่ทันได้รู้เลยว่าเลขอั้นตัวใดครับผม
นี่ล่ะถ้าถ้าบ่อันนี่แต่แต่มันมีไอ้อิหยังเลขเลขหลวงพ่อไอ้ที่ภูเก็ตที่ว่านั่น
อ่าครับเกาะสม
อันนั้นก็ จ่ายครึ่งราคาได้เลยครับจ่ายครึ่งราคาได้เลย
ภูเก็ตหรือ
ในเว็บอ่ะ
เกาะสมุยหรือภูเก็ต
ครับไอ้เกาะสมุยหรืออิหยังไอ้สี่ห้าสองนั่นน่ะ ที่ไอ้มิตรลงคลิปเออไอ้ไอ้มิตรลงคลิปตอนนั้นนะ
เกาะสมุย เกาะสมุยครับ
วังมือสองมือเออนั่นละนั่นละนั่นนั่นจ่ายเครื่องราคาแล้วได้น่ะเตรียมสิอันแล้วได้นี่
อ๋อ
ในเว็บเนี่ย
ครับผม
จากบาทละเก้าร้อยเหลือบาทละสี่ร้อยอ่ะตอนนี้
นั่น เอาอีกแล้ว
ครับ ตัวเนี้ย
ลงดังบ่ได้ยังวะ
แต่ว่าไอ้เฝ้าซื้อได้ซื้อไว้ก่อนน่ะตอนนี้
แม่นแม่น
แต่ข้างล่างน่ะเน้นเน้นเลยข้างล่างนี่ได้เงินแน่นอนละนี่
อันอัน
แต่ว่ามันใจหกสามแปดเอ่อหกแปดนี่ล่ะ
หกแปด
หกสาม แต่ว่ามันมันบ่ได้กลับมันก็บ่หนักหนาดอกส่วนมากมันบ่บ่กลับจักเทื่อ
ครับผมมันบ่หนักตรงที่บ่ได้กลับเนาะ
บ่บ่ ครับ
แม่นอยู่
แล้วก็คันแม่นลงทุนตัวละพันก็สี่พัน ไอ้สามตัวติดไว้นำแน่อิหยังไอ้เจ็ด เจ็ด
หก
หกแปดหรือหยัง
หกแปด
แต่บ่เคย
หกสามแล้วก็
บ่เคยเห็นออกจักเทื่อ
หกแปดหกสามแล้วก็อีหยัง
สามตัว ครับ หกแปดหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า
ครับ
สามตัวจำได้อยู่บ่
สามตัวเจ็ดหกแปดนี่ละ
เจ็ดหกแปด อันอัน สองเลขสองตัวนี่บ่ต้องกลับเน้นล่าง
ครับผม ครับ แต่ผมได้จะกลับก็ได้แต่ผมเนี่ยบ่กลับนะส่วนมากผมก็มั่นใจว่ามันบ่เคยออกกลับ
อ๋อ ส่วนตัวบ่กลับ
ผมได้สิกลับไปก็ได้ ถ้าทุนหลายนะ
ครับผม แม่นแม่นแม่น
ทุนหลายก็พอครับทุนบ่มีผมก็นำแบบนี้
ถูกแล้วล่ะครับ ผู้ใดก็
เป็นไดบ่สบาย
โอ้ย
ใครแน่บ่
<laughs> มันบ่มันบ่นั่นดอกครับมีแต่สุดมีแต่สุดก็ทรง
โอ้แล้วต้มยาแม่ผมว่าต้มยาดีที่สุดครับ
หมอเพิ่นสั่งห้ามผมผมต้องเข้าอุโมงค์ก่อนวันที่แปดเนี่ย ว่ามันเป็นไอ้เนื้องอกหรือว่าตับแข็งหรือหยังซี้นะ
อันนี้บ่ทันเข้าอุโมงค์บ่
ที่แปดตุลาครับผม รู้
โอ้
ที่รู้เรื่องก็
กับผมนี่
ก็ ก็เน้นสามตัวชุดหนึ่งแล้วก็ สองตัวนี่บ่ต้องกลับเลยมันคือเก่า
ครับผมบ่กลับ
เอาคือเก่ามันจั่งบ่เปลืองเงินเนาะ
แต่สำหรับ ครับสำหรับผมผมบ่กลับแล้วก็บ่ต้องซื้อบนเลยนะ
อืม
เพราะเขมรเขาว่าบ้านเขาเฮ็ด มันบ่มีหวยบนมันมีแต่หวยล่างเขาว่า
อ๋อติ
หวยไทยรัฐบาลนี่เขาแต่ข้างล่างบ้านเขา
อ๋อ
เขาเลยเฮ็ดมาแบบนั้น
อืม เลขก็บ่หลายดอกคันคันถูกก็ถือว่า โอเคก็ถือว่า
โอ้
ห่วย
ถ้าถือนี่ผมก็ถือว่าผมนี่แก้ตัวได้นะ ผม
แม่นครับผม
โอ้ เวลาผมบอกคนหลายอ๋อมันเป็นแบบนี้
<laughs>
<laughs>
<laughs> ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง
ครับ ครับครับผม
กะกะงวดสุดท้ายเอ้ยบ่แม่นงวดสุดท้ายดิงวดที่หนึ่งพูดผิด
วันที่หนึ่งตุลา
งวดที่หนึ่งตุลาหกสามใกล้เข้ามาแล้วเด้นี่
ครับ ครับผม
หาโชคดีหาหมานเนาะครับเนาะ
ใกล้แล้ว ครับ
ครับไปสำเนียงแล้วครับผม
จะได้ก็ ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ